อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติจงประสบแด่ท่านที่เคารพทุกท่าน สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาลีเร็งมา หรือที่รู้จักในนามของนักจัดรายการวิทยุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คืออาจารย์เปาะสุลีวิทยุยะลาครับผม สำหรับครั้งนี้ผมมาให้ท่านได้รู้จักกับสมุนไพรที่ดี แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านและของทุกท่านในครอบครัวนะครับ นั่นคือสมดุลโลกสมดุลชีวิตด้วยสมดุลแห่งธาตุทั้งสี่มีอะไรบ้าง วันนี้ ผมคงไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าถ้าท่านฟังรายการวิทยุ ซึ่งผมจะมาจัดในสถานีวิทยุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชื่อรายการว่า Hiburan Bersama ตรีผลา แปลเป็นภาษาไทยว่าสุขสันต์หรรษากับอัมรันต์ตรีผลา ซึ่งจะพบกับท่านแน่นอนเร็วๆนี้ครับ